รู้แลารักคราวนี้ทั้งที่ที่จะร่ำลาฉันสร้างปัญหามากมายและเกินนี่เธอเสียใจจนมาวันนี้ที่เธอระบายว่าทนไม่ไหวเดินจากไปและทิ้งฉันไวน้ันผา มันคงจะอสายเกินไปใช่ไหมที่เะรับฟังขอโทษกี่ครั้งก็คงไม่พอเธอเห็นใจไม่เป็นอย่างฝันผ่านมาฉันทำเรื่องราวดีเลวร้ายฉันพอเข้าใจวันนี้เธอคงต้องไปสักที รู้สายกันไปจะดึงรั้งใจคือเธอกลับมารู้เสียเวลาน้ำตาไม่รั้งใจท้าไหวรู้ห้นทางเดินนจากวันนี้ไม่มีเธอข้างกายก็คำว่าเสียใจเป็น้ายไปใช่ไหมเธอ มันคงจะสายเกินไปใช่ไหมที่เธอรับฟังขอโทษกี่ครั้งก็คงไม่พอให้เธอเห็นใจไม่เป็นอย่างฝันผ่านมาฉันทำเรื่องราวได้เลวร้ายฉันพอเข้าใจวันนี้เธอคงต้องไปเองสิที กู้สายกันไปจะดึงรังใจเพื่เธอกลับมารู้ว่าเสียเวลาน้ำตาไม่รังใจเท้าไว้รู้ว่าหันทางเดินนับจากปน,นี้ไม่มีเธอข้างกายกคคงเสียใจก็สายไปใช่ไหมเธอ เราสายกันไปจะเึงอรังใจคุงเธอกลับมารู้เสียเวลาน้ำตาไม่รังใจเท้าไว้รู้ว่าห้นทางเดินนับจากนี้ไม่มีเธอข้างกายก็คงเสียใจมันนสายไปใช่ไหมเธอ ทฉันเสียใจไม่สายไปใช่ไหมเธอ